พี่น้องปูปลาได้ใส่สิไปไม่ได้ใส่ไปเฮ็ดเวียร์ให้งานนะเพราะลูกไปเอาคนให้เงินเดือนเท่าไรตะกี้แปดเซนหมาดคนไปที่ซองของดีเพื่อนร้านนึงโอ้งานนี่เฮ็ดงานยังก็ขายเครื่องแล้วก็เอาน้องโอ้ห่นอยู่ในห้านขายเครื่องนั่งไว้ตาเอื่อยเอื่อยจิ๋บากอนไรอ่างงีฝากยังอะไรจามคนป้าเตอร์เ่ย์เราเลยนะสบายดีอ้าววันนี้คือเซ็กซี่เท่าไงฮะก็ลงมือทำกัน <No. S 1> นสวย<า>มัสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดิ์สแนลพี่น้องกะมื้อนี้กัเนาะอยู่ที่บ้านโพนสิมพี่น้องเอ้ยเดินทางมาอยู่ที่บ้านโพนสิมเนาะอยู่หน้าบ้านหน้าเรื่องของเอ้ยเย่นเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเมือนี้ถือว่าเฮือนเพิ่นเปลี่ยนแปลงไปหลายเพี่น้องเนาะยอมสีเรียสเรียบร้อยพี่น้องเลยเม็ดเสร็จเนาะขึ้นไปอยู่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเลยทางเอื้อยเพิ่นก็ได้เนาะเดินๆมาที่ทางสาวิลก็ได้กะมาบานนี้เครื่องปลูกของฝั่งเอื้อยเพิ่นงามงามพี่น้องเลยอือคืออยู่ป้อที่โตเครื่องปลูกของฝั่งแล้วเนาะเราเป็นคนดุมันเวลวก็ได้เอเพนเนาะพี่น้องเนาะเครื่องปลูกของฝั่งมีเต็มอยู่พี่น้องเลยเนาะ จังได๋เดี๋ยวสบายสิขอปิ้งกล้องหลังให้พี่น้องได้รับชมนํากันเด้อมาเบิ่งเครื่องปูของฝั่งของเอื้อเพเพิ่นก่อนพี่น้องเอจัสิเข้าไปทักทายเพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นและพี่น้องเอ้เอื้อเพเพิ่นก็ได้เนาะโพี่น้องปาที่เกียวอุ่มทุ่มอยู่นี่เนาะเครือบวบบ่นี่เนาะโกมกแตบอีหยังก็มีบดครบสพี่น้องเอ้ยพริกเพิ่นปางามอลพี่น้องอ้าพริกเพิ่นงามอคอีหลีพี่น้องเอ้ย งามลายงามลไรกระปูกของฟังแล้วนี่เต็มเขียวคืออยู่มาบังป๊อพี่น้องเรเฟนบังมัวไม่ได้ซองมากนี่ป้อนี่ป๊าที่โทสซองมากอันนี้เนาะติดกันน่ะป้ออยู่ป้อที่โทษมีหลายอยู่สันเนาะอยู่วันชวนมาคือแล้วกับบ้องกินมันบ้อคือใบเหียนเหียนแค่นี้ โอ้พี่น้องเลยใหญ่เบิดต้นมะเขือเพื่อนอีญ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยผูกหมักมูหมักแตงเพื่อนก็เต็มอยู่ลามเธอที่นี่แหละคนดุและพี่น้องเนะ่ยอยู่นักกินกับบุ๊ดกงปลูกของฟังพี่น้องเอ้ยต้นมะเขือต้นแนวเรื่องเพื่อนก็เต็มอยู่พี่น้องถือว่างามนี่กับต้นพงตูแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกไปขายปลูกไปขายบ้างปลูกไปขายบ้างนี่ปลูกไปกิน อ่าที่โทษน,นะพี่น้องอ,อ้ผูนี่ก็แล้วปลูกไม้ได้นน่เนาะเตรียมมาเลยหนาะบ้านนะเพื่อนเรานี่มีแต่เครื่องปลูกของฟังมาบบบน,นี้เพื่อนเราสวางามเม็เดเสร็จเลยเนาะสบายดีเนาะสบายดีเนาะน้องปูปลาพี่น้องเลยึืนเพื่อนนี่จะโดนแล้วเนาะบ้านนี้เม่นนอนก็นสบายคนโตกับบ,บ,บ่บ่เป็นห่วงอย่างเลยบ่มีลูกบ่มีหัว ไม่ได้ไปลินน้มูว่าเมื่อไงโอ้สเปเฮดเวียกอยู่ใชเปเฮดเวียกอยู่ใช่นได้บอนเกาโอ้ยสบายดีบ่เป็นห้เดือนเธอใดอ๋าเอเห็นคนสวยสบายดีอ้ามื่อไคือเซ็กซี่แท้มือะ อนี paid, no. ่สวยไม่เสียเลยนิ่งเลยจับไว้เอาเงินไดือนไปจ่ายลตลนั่งวตาเอือยเอือยจะผ่ากัเองากยังอะไรตัวเย็นงามแท้หน่มันได้เงาหมดทั้งัน่ะนั่งเยตาฮ้เอื่อยมูอเอื่อยขาแน่นหนอมีแนวหิ่งพี่โดนเลยแบบนี้นี่มีเกลือใจนั่งเตาขอบใจลลายเนา เอาพด้ออบใจลายๆเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึงให้เลยมากินส้มเลยพุงยาวใหญ่บส้ม้เนาะส้มบ่นแตก้น่นะเต็มทงยางนึงพี่น้องเอ้ยขอบใจเด้อเนาะโท ไปอยู่เช oh, mm ื่อเนาะนี่แล้วก็น้องข้าวน้องนตาท่านด้วยว่านนองไปเหตุการณ์เนาะเพิ่มข้อใหม่เลยราบข่าวเฮียด้วลูกโอ้แล้วบอลห่านเขาค่อยยักกเขื่อยเนาะผ่านมาเหยปู่ป้าเคยอยู่หานหาวเดือนแต่ก็ให้แปดแสนเนาะวันนี้เขาให้ล้านดีโอ้ แล้วดีเด้อแลขอแม่ว่าอีแม่คนจะไปเฮ็ดการแต่ว่าแม่นบ่แม่นเอื้อสิบังคับน้องไปทํางานได้แบบน้องจะได้เงินส่วนโตได้ล่ะโอ้น้องเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นอยากหาเงินเองเพิ่นได้ส่วนโตบ่จะได้ซื้อหยังเพิ่นจะซื้อนะล่ะแม่นแต่เอื้อยบ่มีปัญญาเนดีแล้วน้องเพิ่นยังจักไปเอาแต่งโตให้น้องไปเฮียนเด้สาวนันสิบ่มีภัยเด้แล้วโอ้แล้วเพิ่นโทรมาักเพราะว่าถ้าน้องเราบ่จักหาเงินถ้าใช้แต่แม่เฮงก็แตกแล้วว่า แม่กับเราเป็นหายใจใส่เนาะแม่นเฮากับบุมีหลดไม่รางคือเขาว่าเออจะไปหาเงินเลี้ยงลูกเด้ล่ะแม่นบรรทัดไปเพิ่งทักบนยากเด้บุมีหลดไม่รางจะไปไหลายนบ่เด้คืออยู่ชวบ้นได้เอื้อยหยางเห็นบอกหยางไต่การออกโซ่ตั้งแปดพูนโอ้หยางได้ทำถ้าไม่หมูตาหนังแข็งแห้งอะไรเนาะโดยหยางได้ล่ะบานี่คือไม่หยางไก่บารนั่นพุ่นตี้บานี้ บ่ขายใครนบักน้องบ่ขายล่ะยังก็ได้แต่เฮาก็บ่จักลงจกป่าเด้เลยดมีหมูมีคูเขาก็เอามาให้กินยังก็ได้เฮาเบิ่งเครื่องปลูกจะเต็มมือคือค่ะกะลีเนาะบดนี้โอ้ใหญ่เบิดแปิดให้มอแจ้งกเต็มแล้วนางานล่ะปลูกเองกมือเลยเพนี่อคือมันบัดก่อนเนาะก็ได้คหคนยังบ่เจ้า3คนโดยบจลายๆเนาะได้มันก็ทอกันได้ปลูกหมเลยนปูมพริกบ่นี่โดยทกหน้าได้หลาย้เพจ่้ะคนี่ก็ ผ่าพันได่นางเมนเมนเมนปลูกเองดีชุดแล้วมีเดินปลูกเดินดินก็งามเนยว่าเอื้อไปใส่ปุ๋ยบ่ใส่ขี้แกะ็ดขี้หว้าโอ้โหใส่ปุ๋ยมันเนี่ยขนาดใส่ปุ๋ยยังงามงามคือคนปลูกเลยจอยแล้วขี้ไรเนี่ยนางโอ้ยฉันนี้แนี่งามเนี่ยเลยเแต่นเตือนให้งามเนาะเออเพิ่นกระยองก็เพิ่นอันนี้ชนาะ กำังใหญ่เลยล่ะจรงๆเห็นแวบแรกนึกว่าบ่แม่นเจ้าคิดว่าเอ้าลูกสาวาา่ใจก็ส่งนอนค่ะสัเนาะเออมันฮอเนาะคนมาแต่งโตะแม่นกับเจ้าใส่เสื้อสิโอ้ยงามละผมนี้มนะมันกูตุกตาวาีอ่ะเพิ่นนี่กเออส้ซื้อให้คนไทยภานงนมาอยู่สลดก็เพิ่นซื้อให้แล้วซื้อซ้ําีโตได้ซื้อมาเขากับคนนี่ซะเนาะ คือ2คือกันมีใส่ให้เธอนี่ตัวเฮาอ่าคนงามใส่หยังก็คือเพิ่นแหละเฒ่าแล้วสิๆโอ้ยเฒ่าก็งามมืนี่ยสิๆก็ยังต้องคือภาษาสำน้อยอยู่เจ้าเห็นแล้วบ่ลูกาเอื้อยซยังบ่เคยเห็นจักเทื่อตอนผู้แนเนาะผู้เจ้าบ่ได้มาเนาะโอเฮาเพิ่นบ่ได้อันฮู้ว่าอันลูกเจ้าใหญ่ําใดเด้คน17นสิอืเอื้อยผู้บาเพิ่นก็มาเยี่ยมเื่อยบ่โอ้ยเพิ่นตอผู้แก่เพิ่นก็มาอโอ้แม่แเฒ่าได้ล่ะเอื้อยบ่มีภัยนะ มีแต oui pues mm yeah. nah. ่คนเดียวเอื่อนเนี <c j offering> ่ยก so ับป <c ười> ู้ป้ายแหละเขามีกับครัวแหละเขาจะได้เขาหาเองน้องเงินกระนองเขากำไ้เงื่อนน้องเขาให้ไม่เท่ากันี่าไมีแต่ปู้ป้าหมดนเั้งช่างกันโอ้ยเป็นไพ่รูปเอ้ยแล้วเขาขี่สืกรนองยันเขาขี่เนะ่ยนะป้าเอ้ยยันเขาขี่สือกรนองเอื่อยยันเขาบอกว่าเป็นเลยว่าเป็นเลยแล้วก็มาเงื่อนฟ้าถูกปาใช่ไหมอัน อ๋อเราสนใจเอ็นเยฟอ,อ,อนบางจะไ่านอจำได้แม่คนลูกชายเดียวด้ระีเตใครดีนะกับพ่อ,นอ,นเ,อนเนี่ยยันเขามาเือดอกใครดองเ่าได้เยเนนี่แตเขาน้านางเดตอ่โอ้คือสบายพเ,าเพเยแม่กับมีพอบมีเขามีคนเดียวนด้หะ โอ้ยอย่าได้บ,บอกป้อหมายไว้คดองเท่าน,นั้นเท่านี้ลหลานแล้วสี่ชิบปีสี่ชิบปีกับเช่ากูปีเด่นังคาสิโองามเลยสีนี้งามมันเบิ่งกมเบือทีเทื่อ่ะสีกิตาตาเด้อคือรลุดบอลลีลุงเพิ่มเนาะสีเดียวกันเลยตุเย็นไปแกเอาไปนี่แมนงามงามสีนี้ไม่ได้เปืี่ยนเลยเพ้นเหมือนหล่ะมนสีนี้นะผมเปืี่ยนง่ายแล้วก็มันเบิ่งกว่าววน่ามันโมเบื่อง,ง่าย สิสิจะไปแม่นมันเบื่อง่ายสิจะเจิดนี่แห้งเลยล่ะเออน่ะสมัโอ้เพื่อสิได้เอ้ยแห้งนงเนาะแม่นเคยได้มาอยู่สิเนาะจกเห็นอยู่เอ้ยอยู่ขยะได้ล่ะอืเขาบ่าวจั่นเขาบ่าวลีเขาเห็นอยู่อกเพื่อชีวิตสิมาฮอดซ่ํานี้ได้นูปาด้ล่ะสสานไดครอบครัวเนาะเพราะว่า่แล้วกเฮากหาบ่ได้แล้วเนาะ พีแต่เ้ามีหรถวัฒนาเขาเย็นเอื่อยก็ชิว่าเหตุการณ์เด็กขำกันมาเมนเขาจะนั่งอยู่แต่เดือนเชี่ยงยังกินเชี่ยงก็บม้ไม่บาได้ล่ะเขาข้าวมีกกลัวเนาะเชี่ยเฟ้ฟ้าเดือนนึ่งถูกได้เลยจะแล้งก็เอื่อยห่างก็ข่าวนะโอ้ห่างก็ข่าวทรายนั่นหกเดือนเขาใาศัยจะชื่อได้เที่ยงนั่งเขาก็ดีอ่ละเขาดีถึงเอื่อยเองโดยดีเด้อเขาแบบเบาค่อยเิเอยงก็ได้ล่ะเอออาศัยกันเนาะอยู่ใกล้กันเดี๋ยวถ้ามาอยู่ใจห้าวขาก็ได้ล่ะ เมนเขาดีกับเพื่อนเพื่อนดีกับเฮาเนาะเป็นมิตรกันเมทิสทันวะจะบ่นักด้วยเนาะน่นคนเฮาเป็นเป็นบ้าเป็นบ้าก็ไปซอยดอกแบบนี้หารคนเฮาเวลาพิดได้สองสามบาทได้ละเป็นอีตัวแล้วเพิ่นยังช่วยเปืือกทีได้ทำนี้โอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิด์ลายอยู่ด้เนาะหาคนมาได้นะเออช่วยกันโอ้มันราคามันสองสามแสนบาทเพื่อนจักทำบ่กลัว กว่าบ่ว่าเอ็มเอ็มนี่20,000กว่า่ต้องห่มมันให้คนกินอยู่ได้ซีนๆๆหมไลไ30,000เอิ้ว่าเครื่องอยู่ของกินเฮาอีกเด้บดนี้สร้างมาเฮ็ดก็ได้เปดคนเปดบๆเด้อเนาะจักกัน่นะักก็กันคือพอพอน้องน่ๆเอื้อยก็ักดแม่่ๆเอื้อยก็ักจําเข้าักคอยก็สร้างเฮาักแเพิ่นเพิ่นมาช่วยเหลือเฮาเนาะได้นเพิ่นเ็ดอยู่นอกก็นอนนี่อานนี่มันสบายเด้โดยสามานคกิน ม <c ười s> oh. oh. ืออันเห็นอยู่คลิปมือขึ้นเฮือนโอ้ยเพิ่นคืองามแท้ว่าแต่ละคนโอ้ยใส่สุดวิทย์่นก็เต็งกันนะเดยสุดนะมาหลายเอนงเมาแล้วจังว่าเฮาสลองนี่นางเวตาเนาะเกิดเสียนี่อายุแก่แล้วนี่0แล้วนเฮาก็สลองเฮามีความสุขมือขึ้นเฮือนเฮาเด้เฮงเนาะนางเนาะแม่นเฮงๆมีความสุขสนุกสนานเบิกบานมื้อซื่อแล้วคงเฮือนเอาเองเนาะแม่นสบายนงเอิ้นลมาวโอ้ยนอนลับอิ่มซิม น้องเพิ่นนานเพิ่นจังหาเงินเพิ่นๆๆใหญ่เพิ่นเข้าเฮียนเนาะนางหน่อยได้เงินซื้อโตยกๆกระปุกเมียอากมีคืนเอือยแวางามคือเอือยวตาโอ้เพิ่นด้นางะน้หอมจังว่าเด้อเบิ่งก่อนโอ้เอเพนขึ้นมาพี่เอเพนม่ยังอ่ะชิหยังอ่ะน่ะันหลายู่เออขึ้นมาพี่เอเนเออเนาะ

นี่นี่นี่เอาในบอนี่รอขึ้นด้านี่นะอะไรก็รอกันนี่รอขึ้นด้นในเียนคำมาได้จาในใจในคำเด้โอ้ยไปไทยแล้วม่นังดม่งไ่มนังน่งบ่แด่ใจนี่ก็ได้มาเป็นอยนีอต้องไปไดโอ้ยนั่งยังไก่เทามานังิบางคนงามนั่งคนี่เนาะคนถึงงามแบบไปนั่งกระจอยนั่นเนาะเฮ้ยเนาะเมนเมนบ้ปลาไม่อน้ำเอเห็ดเรืองเดนขึเก่าเลย เป็นคนงามๆคือเก่าเมนบ่เนาะอช่และอเออคเวกรจะ่ก่าอ้กออานนอเานอจะเป็นแม่เฮาอ่าเป็นแม่เฮาแดอูมมอหด้นั่งนั่งตาพวกไ้คนรงามนี่จะอามหนึ่เรื่องคือเสอดาวกอโอเบ นั่งแล้วเจ้าตกวใ่เยเีได้เล่เดียวูเดีล่ย่เอนาะเด็กจับนาะเนาวิธีหาคู่ว่าแน่นะวิธีหาคู่ว่าโอ้ยตีตะบ่อย่างนะเขาทิ้งอยู่ลนลงเกดหาที่เต๋ชวดมาบ่บ่าวบ่วดิ แต่เ้เนอะจเกน่้านกาดูเห็เอบเขาได้กเค็มบานนี่ยู่จาภเลยเนอะห่นคีบพ่บานนี่เได้ก็เค็มเล้นบ้านเนอะแต่ใุใ้าเขเน่ยเนาะไอ้ชมบานออไอทาข้มือนี่ผเห็นมบานนึงเมื่อเอามลกจีหลักเเนาะเ้าแว่าทุเพือนอ่ะท่านไหนวะลืมได้นางเมื่อบ้านอ่ะได้ไม่แหวนดีว่เอือยเข้าแล้วว่เพือนอ่ะแล้ว บ่ยามันอันนี้ล่างเอ้าล่างเฮาบาดนี้เอาให้เราปล่อยก่อนโอ๋ตะกี้นี่ผู้บ่าวนี่แ่หเว้านเ้ยเนาะบ่เว้าเออเจ้คุ้มยาวมันแหละเออผู้บ่าวเฮ็ดทีบ่ได้อาเห็นม่วนด้ล่ะโดยรุ่นสั่นนังไว้ตาดิเออเฮือนไปอยู่เฮือนดิผู้บ่าวไว้ตีกันบ่เ้ยโอ้ยตีกันหแตไคน บวกบนตัตีก็ได oh, no, no, no. oh. oh, ้ปวดเบี้ยว่ดวเลื่อนปวดผู้นี้เนาะคุณไดก็อยากได้ว่ะบอกเอาได้สัญจาณในภูอันีองคยคิดพิษแล้วเนี่ยออคิดพิษหละวันนี้จะปีเหาเว้ยบอแล้วแกโตแล้วบอกบว่าเบอกมื่อเมื่อนบอกพยมันโคกงนะ่ว่ากลงลายนะฮช่วพเฟนเนอยู่นะคนนี้บนี่ ยไป่โกนสัดเบื้องซึ่งนำมันี่แล้วเซลเข้าเข้าแาเซลแลนากับลุงนี้โอ้โอ้บอลลี่บอกรนไหมไทยเนาะอันี้เรื่องบาีนเนาะลุงนีตัอันนทีเรามาเห็ดเฮียนไทยแลนอบ่ก้อนอันทาสีแห่งเดอย่งไ้เสือไอพินเว้อันลงเสนีพันธ์ัีบอกรูนห้ให้ให้แม่ไปแต่งเอาสิคายังได้รูปร้ ไปแ่งอภ่ไปพ่ไปพ่ออะไไปบ่อ่นกี่เื่อยโยฟังจากลว่อหรือว่าเน่กาชื่อคือพุบ่อทิวใช่เป็นเทียวสามึงนึ่บ่นักมึงอปอ้ี่บจังเนี่นขา้่กินเ่นแกะดอ่านเา่สมุดมาขอช่น้อไม่ไป้พักไมพ่อนบ่นี้นาะเพ่นวนเรื่องอดีเพื่อนเนาะ ไปต้องว่าจะนว่าเพื่อนผูเพื่อนว่าเรื่องว่าลายช้อนเรื่องพันมันคือยูเลขออกี่นี่พันมันมีเพื่อนใหม่ได้ละไปเที่ยงหน้าได้มีเพื่อนใหม่เนาะเพื่อนใหม่เออเพื่อนใหม่เนาะหม้อใหม่หม้อใหม่มอมาเอกเพือนก็หนาะเพื่อนมันเป็นเพื่อนใหม่ได้ละแบบเพื่อนแาบไหนได้ละเพื่อนใหม่เป็นผ้ากันได้เพื่อนใหม่ เพื่อนไหมแต่ว huh <mythology> um, uh ่า huh ม <t os atisfied> yeah. hmm? uh ันเพื่อนไหมเป็นลังคาเนี่ยล่ะไม่กระแมวนี่อยๆแบกเป็นแบบนด้พาเป็นแบนนั่นเลยมันจะเป็นทางถงหน้านะน้าพันเห็นหลุดพลาสติกเอ้าหลอดพลาสตมันมายังวะมันออกชิบซามหาซามเล็กๆท่นได้ล่ะท่ันที่อิตส่าห์เออ่ยโอ้ยมันออกแล้วบิดใช่ไออกไปดิเวียนพินนิดเนาะ นี่ตะกี้นี่ในยินชาวเอาเออเพชรนี่ปอเรื่องเลขนี่บอกเม่นขนาดเราเม่นเลยแล้าถือเข้ามาเขาจอดรถจนเต็มเพื่อนตะกี้ได้เปลี่ยนสบาย้จะได้คือว่าคิวคักแท้เอื่ยนะโอ้ยของเสื่อทรายมันเป็นนางเทตยมอยู่แหละเนาะโอ้ยเจ้าหยางแบบนัทเบนนี่เออเจ้าว่าคว้างเก็ะหู้เนาะแจะคอยบมแสดงออกมาไปอยู่บนซิมยันเข้าไปเพชรปอเป็นปอกระไรปอจะพ่อแล้วเขามาเมื่อนั้นหลเห็นกบหัวจงแยงอยู่ยนะ กบหอยตองแยงอยู่ตรงกอไม้เหมือนเดนเอามาเอาไผ่หอยไผ่ยนะจักแล้วได้ใจโคบใยายและใจนี่ก็ไป่ใ่ที่ไม่ใช่ในนามบอยางกบได้เข้าใจได้เข้าใอเข้าใอกับเจ้าโยกอย่างนเเป็นน้อยวบัวหาวอะไรมดใส่ไกดเอออได้ตัวชืซีฟ้าตัวัตวในห้องบัดดกสาวจวดบาดเ เอาเวียเราไม่เอ็นชันเามาด้วยเอเวียด้วนักตาเบาจัดมาบุญคบกับเจ้าพี่ล้ล่ะเออโดยโดยสุกกันไปสุกกันมาอยู่ในขยะน่ะฝบ่นก็บรรยากาศเขาเัายังอีสุกนดแล้วเพื่อนจะเพื่อนไม่ี่นะารับบานนี่ี้องการรบาดีบ่หยอกกันดิหยอกกันเอขามางหยอกเ่เต้นห้องไปเต้นห้องมาเนี่ยนางตาโอ้ตบนได้ไปชมเขาทุกน้ำกินน่ะเพิ่มนี่เลยฮะเราคบหาดเดือนหนึ่ง ไปู้้แจ็กไม่หเดือนเขาเบาจางเขาบาบุบุญบัตโกบาตยังนั้นสปีแล้วล่ะโอ้เดนแล้วเนาะสองปีเลยระยะสองปีแกถือว่าเฮงเนเนาะคุณน้องปูปาได้สฉสีไปไม่ได้เส่ไปเห็นวฮ็ดงานนะเพราะลูกไเอารหลดออกมาจากเขาห้าดันรถดซถืออะไรเออก็จะบนจาจะบนอยู่นาะโหลดมันมันมันเคยจะทำหแต่ได้ทำยัวมาเงทยัวหมาอีกแล้วใม่อีกแล้วเฮ้ย่ยัวได้ห ว ja ิชาวขิ uh, <that at> ่งไม่แล้วนี่แล้วเอ้ยคุยเขาได้เขาเคี้ควข้าวกะลีนี่เปลเป็นอะไรเปลี่ยนไปแล้วป้าลุงมันจะงักหมาใช่ลุงสมบัติเนอะน้องเป็่อนมึงคอยมองเย้าเนาะนี่อ่าเขาเอื้อยกับบาเบียเพนเดอร์เนาะนี่ขนมาฝากมาต้อนดองเลยเนาะแต่ว่าโอ้คุณทามคุณนันเนาะ เลยน้องสบายดีท so so ั้งระเวียดน้องปูปลาเจ้าไปเฮ็ดได้จ็กเดือนฉันไปช่วงก่อนคาหกเดือนโอ้คนไทยขึ้นเดือนเท่าไรตะกี้แปดเชนมาเพิ่ไปที่ซองของอีกหนึ่งลานนึงโอ้งานนี้เฮ็ดงานยังก็ขายเครื่องแล้วก็เอาน้องโอ้หันอยู่ในห้านขายเครื่อง คือเฮือนเพิ่นมีกาฮั่นขายเครื่องแล้วก็น้องนําแบบนี้กะตะนาโลกเนาะนออยู่แบบนี้ได้ระบป่าไม้เออนี่ป่าไม้มันมีอ่าง4 5เออมันมีทงอ่างน้ําใหญ่เ่งานนี่กสบายอยู่ตไปกบ่ได้นักมีชคนด้เอยมีเอยผู้ําเอยนีอเราเฮ็ดเฮือนเฮานะอาบน้ําให้นออืมเอาเด็กน้อยกบ่นี่ปานดดอกเนาะเด็กน้อยเขาใหญ่แล้วเพราะว่าเขาใหญ่แล้ว

เอชมไปานา้ลยแหละเอาลองเอายู่ชันเอาแล้วจะกะล่องเปนี้กมาเยี่ยมย่ยท้งเป็นเคนเห้ยเนาะคยบงรเ้ยันเตามันเ่นยอยมาทังนี้วันใดแจนมากขึ้นไปทั้งพุ่นเนาะทั้งตรงเห็นโบพุ่นเละพี่น้องเ้ยเนาะดนๆมาพ่อกันเทื่อบังเทือกับว่ได้ออกมาข้างนอกเขาก็ได้เือก็อยู่เพือน เราจะในการสิคอตัวจบคลิปกอนเด้อวันนีที่ไลเลยเนาะสบายดีน้องสบายดีก่ยเพ่นเนาะขอบใจนไเด้อกท่อนนี้เตียงห้าวกงไงด้ว้านอนเนี่ยสมันอนกันเนี่ยอย่าด้บุญนั่ครับรถน้ำเงานนนะบุญน่าบบนป่บานป่าเด้อเด้อเด้อเนาะพี่น้องเอ้ที่นีก็ได้เนาะความผูกความเังคนในไล่รีพี่น้องเอ้ เป็นรงกับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเๆจะได้ก็ขอบุญคุ้นหลายๆที่เข้ามาชมมาฟังใหม่และเบิ่งโฆษณาให้ซับเบลเดอร์เนาะขอให้พี่น้องทีทุกท่านมี้ทุกท่านหายกายแข็งแห้งแข็งแร่งลำลำไม่ลวยได้ส้าดูพี่น้องเลยกลับเข้ามาสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย